สวัสดีค่ะ ค่าสยาวเลยนะคะ อาการเริ่มจะเป็นปกติแล้วเนี่ย เริ่มซ่าได้แล้วค่ะ เริ่มซ่าได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาดูสิคะว่าหนูพิมพ์ทำอะไร วันนี้หนูพิมพ์นำพัตรีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ นำอาหารนะคะเอ่อเครื่องสังเวย เอ๊ะภาษาเทพ ภาษา ภาษา ภาษาเจ้าที่เจ้าทาง ภาษาเจ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาเรียกว่าเครื่องสังเวยใช่ไหมคะ ก็คือถวายอาหารนั่นแหละค่ะ ให้กับเอ่อเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเจ้าเอ่อท่านปู่ท่านย่าท่านตาท่านยายเจ้าที่ที่อยู่บ้านแห่งนี้ที่อยู่ที่สมาคมไทยสุขสันต์ใจมั่นบวรพัฒน์แล้วก็เจ้าพ่อ เจ้าพ่อโพทอง เจ้าแม่โพเงินข้างหลังสองต้นนะคะ แล้วก็ท่านลุกเทวาท่านลุกเทวี ที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ย อ่า เนี่ยค่ะ ลูกขออัญเชิญมา มารับเครื่องสังเวยที่ลูกที่ลูก พอจะมีถวายให้ก่อนนะเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ไม่ขาดนะคะ หมากพลูธูปเทียน เทียนดับแล้วไม่เป็นไร เพราะว่าเราจุดติดลมพัดอยู่ดีๆ ลมก็พัดมาซะ ทั้งๆที่เงียบสงบ ตอนนี้คือลมมา ลมมาตลอดเลยค่ะ มาค่ะ ท่านรับท่านได้รับรู้รับทราบแล้วเจ้าค่ะ ท่านมารับนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข กับการได้รับ การถวายอาหารเครื่องสังเวยสำรับนี้นะเจ้าค่ะ สาธุ มานะเจ้าค่ะตั้งใจไว้ตั้งตั้งนานแล้วค่ะว่าเอออยากจะไหว้เจ้าที่ที่ที่สถานที่แห่งนี้ เพราะว่ายังไม่เคยไหว้เลยนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสค่ะ ตื่นเช้ามาก็ ก็มีมีโอกาสแล้วก็พอที่จะมีปัจจัยที่จะเดินไปตลาดแล้วก็ซื้ออาหารสำรับง่ายๆนะคะ มาถวายท่าน นึกอยู่ค่ะ นึกอยู่ตลอดนะคะ ว่าอยากถวายอยากถวายแต่ไม่ไม่พร้อม ไม่พร้อมด้วยร่างกายไม่พร้อมไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างอะนะคะ เออฮะ ก็เลยนึกอยู่ทุกวันนะคะ นึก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  วันนี้จะไม่นึกละค่ะ ก็คือลงมือทำเลย ก็คือท่านก็รับรู้ได้ เอ้า เทียนติดขึ้นมาเฉยเลย เมื่อกี้ดับไปแล้ว อู้ อืมติดอันนึง คือเมื่อกี้ดับสนิทเลยนะ แล้วอยู่ดีๆก็ติดขึ้นมาเฉยเลย อ่ะ จุดให้อีกอันนึง นะคะ ไม่เป็นไรเพราะเราได้จุดเทียนละ อือฮึ รอธูปหมดก็ลา ลา ลามาเป็นของลูกช้าง อาหารถือว่าเป็นอาหารทิพย์นะคะ อืมไม่ไม่ได้ถือเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นอาหารทิพย์ถือว่าท่านให้พรละเราก็ เอ่อได้รับพรจากท่านกินต่อจากท่านว่างั้นเถอะ อืม เออมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่ อ้าว เจ้าถิ่นมากระโดดมาตุ้มเชียว การที่ เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เคารพบูชาสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อเจ้าของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของสถานที่ นั่นนะคะอยู่ยังไงให้ท่าน รักและเมตตาเอ็นดูเนาะ โอเคผีเสื้ออยากเคยไม่เคยมาวันนี้บินมาว่อนเลย บินมาตรงที่ที่ไหว้นะ ดีจังเลย นะท่านรับรู้แล้วท่านก็มารับสำรับแล้วโอเคนะคะ สาธุอนุโมทนานะคะบ๊ายบาย